สวัสดีค่ะ วันนี้บีพามาชมทาวน์โฮมสองชั้นในหมู่บ้านราณีสี่ หลักสี่แจ้งวัฒนะ ทำเลใกล้สนามบินดอนเมือง บ้านหลังนี้มีพื้นที่ ยี่สิบ ตารางวา ฟังก์ชัน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ที่จอดรถ หนึ่ง คัน โรงจอดรถมีหลังคาพร้อมใช้งานตกแต่งใหม่ด้วยวัสดุคุณภาพ เข้ามาด้านในบ้านเราทำพื้นปูกระเบื้องแกรนิโตให้ใหม่ทั้งหมด พร้อมฝ้าฉาบเรียบและไฟ แอล อี ดี หลายจุดเพื่อความสว่างภายในตัวบ้านค่ะ เดินเข้ามาจะพบห้องบริเวณกลางบ้านเป็นห้องเก็บของใต้บันได มีพื้นที่กว้างสามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวบีจะพาไปดูในส่วนถัดไปนะคะ พอเราเดินผ่านบันไดที่จะขึ้นชั้นสอง จะพบกับห้องโถงตรงกลางที่อยู่ติดกับห้องครัว สามารถทำตรงนี้เป็นห้องรับประทานอาหารได้ วางโต๊ะขนาดใหญ่ได้ เพราะว่ามีพื้นที่กว้างมากค่ะ และถัดมาจะเจอกับห้องครัว เรามีเคาน์เตอร์ครัวมีทั้งซิงค์ล้างจานพร้อมใช้งาน มีก๊อกน้ำท่อน้ำทิ้ง รองรับเครื่องซักผ้า และยังมีท่อที่เตรียมไว้สำหรับวางปั๊มน้ำแท้งน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องครัวก็จะกว้างประมาณนี้เลย แถมยังมีห้องน้ำที่อยู่ด้านหลัง ห้องน้ำเราเปลี่ยนกระเบื้องพื้นแล้วก็ผนังให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ได้เปลี่ยนโถสุขภัณฑ์แล้วก็อ่างล้างหน้าไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูโซนถัดไปกันนะคะ ก็คือชั้นสองของบ้านค่ะ ชั้นสองของบ้านนะคะ เราได้ปูพื้นด้วยกระเบื้อง เอส พี ซี ลายไม้ให้ทั้งชั้น สีสวยสบายตามากๆเลย ห้องน้ำชั้นบนนะคะ เราได้ปูกระเบื้องกันลื่นให้ใหม่ทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนโถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะนำพาท่านไปห้องนอนที่หนึ่งกันนะคะ ที่อยู่ด้านหลังตัวบ้านค่ะ ห้องนี้จะมีความกว้างแถมไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ มีระเบียงที่กว้างมากๆเลย สามารถจัดสวนหรือว่าทำเป็นพื้นที่ตากผ้า เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปตากด้านล่างนะคะ มีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเลยค่ะ แถมวิวดีเปิดรับลมรับแสงได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวส่วนต่อไปนะคะ จะพาไปดูห้องนอนที่สองของบ้านกันค่ะ ซึ่งเป็นห้องนอนใหญ่จะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้าน ซึ่งห้องนี้จะกว้างพอสมควรเลยนะคะ วางเตียง ห้าถึงหก ฟุตได้ พร้อมปูพื้นให้ใหม่แล้วทั้งชั้น ห้องนี้จะมีระเบียงด้านหน้าบ้านด้วยเช่นกันค่ะ สามารถมองดูวิวที่อยู่หน้าบ้านได้ และห้องนี้นะคะยังเชื่อมต่อกับห้องน้ำค่ะ มีประตูที่สามารถเชื่อมต่อห้องน้ำด้านบนได้ค่ะ หากใครที่กำลังมองหาบ้านพร้อมอยู่ ทำเลดี ใกล้สนามบินดอนเมือง บ้านสวยที่ renovate ใหม่ทั้งหลัง พิเศษแถมบริการดูแลหลังการขาย หก เดือนเต็ม ยังไงก็รีบตัดสินใจกันมาได้เลยนะคะ